โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวที่ลงขายไว้นะครับ เป็น Canon DEMI S นะครับ ตัวนี้รหัสอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย 245828 อ่ะ เรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อน ภายนอกนะครับ เลนส์ชิ้นหน้าใสนะ ด้านข้างฝั่งนี้ ด้านหลัง แล้วก็ด้านบนนะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ด้านล่าง เรามาดูภายในห้องฟิล์มกัน ก็จัดการบุฟองน้ำไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ชิ้นเลนส์ด้านหลังก็จัดการล้างไปแล้วนะ ก็ใส่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่งเนาะอ่ะ ดูเอา ส่วนในช่องมองตามที่แจ้งไว้นะครับว่ามันจะเหมือนเราใส่แว่น พี่เหน่งว่ามันเหมือนเราใส่แว่นเลแบนสีชาชาเวลามองนะครับ จะออกสีวินเทจวินเทจหน่อยนะ ตามที่แจ้งไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายคล้องเดิมของ Canon จะติดมาแบบนี้นะ วิธีเอาออกก็คือหมุนแรงๆนิดนึงแล้วก็เอาออกนะครับ หมุนออกแบบนี้ อ่ะตัวกล้องทำงานปกตินะครับวัดแสงซีเลเนียมทำงานนะอ่ะสังเกตที่เข็มยาวๆนะครับ เข็มเล็กๆ เห็นไหมเอ่ยพอปิดซีเลเนียม เห็นไหมโอเค ด้านหน้าจะมีปรับ ISO ตัวนี้สุดที่ 400 นะครับ ISO อยู่ด้านล่าง ส่วนตัวนี้เป็นแหวนโฟกัส ด้านข้างก็จะมีบอก Infinity 3 เมตร 5 เมตร 1 เมตร ประมาณนี้นะครับ แหวนโฟกัส smooth ปกตินะต่อมาถัดมาจากตัวโฟกัสก็จะเป็นรูรับแสงนะครับ ตัวนี้รูรับแสง วิธีปรับรูรับแสงจะสังเกตว่าตอนนี้อยู่ที่ 1.7 จะมีขีดเล็กๆ ในส่วนนี้ใต้เลข 60 นะครับ จะเป็นขีดของการปรับรูรับแสง แล้วก็ขีดสีแดงตัวบนเป็นขีดของการปรับ speed shutter เพราะฉะนั้นเวลาปรับมันจะไปด้วยกัน แต่เราก็สามารถที่จะปรับรูรับแสงได้เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้อยู่ที่ 16 นะครับ 1.7 Shutter B สมมุติเราจะปรับที่ Speed Shutter เราก็หมุนมาก่อน เราก็หมุน Speed Shutter มาก่อน สมมุติว่าเราใส่ฟิล์ม 400 ถ่ายตอนกลางวัน เราก็ปรับไปที่ 500 นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปรับ รูรับแสงเนี่ยให้ตาม เข็มก็ได้ เข็มสั้น ปรับเข็มสั้นให้ตรงกับเข็มยาว แสงที่พอดีก็จะอยู่ประมาณที่ f 5.6 นะครับ ที่ speed 1:500 f 5.6 สังเกตนะมันจะมีจุดเล็กๆอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะ วิธีการปรับช้าๆนะครับ ไม่ต้องไปรีบ ถ้ารีบแล้วไปหมุนผิดเนี่ย กลไกอาจจะเสียได้นะครับ อ่ะสมมุติว่า แสงน้อยอ่ะพี่หนึ่งปิดวัดแสงไว้ ทีนี้ เราก็ปรับ speed มาที่1:60 ก่อน แล้วเราก็ มาลองปรับที่ รูรับแสงเห็นไหมเอ่ย ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าสมมุติเราปรับ speed เร็วขึ้นล่ะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยอยู่ที่ F4 เห็นไหม เข็มก็จะพอดี นะครับ ให้ดูที่ปรับที่ แบบนี้นะ ถ้าใช้ไปสักพักก็จะเข้าใจนะครับ ในการปรับ หรือใครจะปรับ manual ไว้ก็ได้ สมมุติว่าเราไปถ่ายตอนกลางวันอย่างเงี้ย ใช้ฟิล์ม ISO 200 ตั้ง speed ที่ 1:500 แล้วปรับรูรับแสงเล่นที่ F11 F8 F11 F8 เราต้องปรับมาอยู่ ในจุดตรงนี้นะ นะครับ ในส่วนนี้เนาะ น่าจะเข้าใจกันนะครับ อ่ะ ต่อมา วิธีการใช้งานก็คือใส่ฟิล์มขึ้นไปขึ้นฟิล์มแล้วกดถ่ายเหมือนกล้องปกติเลย ตัวนี้เป็น soft shutter นะครับ พี่หนึ่งใส่ไว้ให้นะ เราจะมา test กัน Shutter B F 1.7 นะครับ Shutter B F 1.7 ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย เบสเปิดเต็มนะ กดค้างไว้นะครับ Shutter B F 1.7 แล้วจะหรี่รูรับแสงให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย ไปที่ F16 F16 ใช่ เราก็จะกลับมาที่ 1.7 แล้วก็จะไล่ speed ให้ดูนะ ต่อมา speed 8ต่อมา 15 ต่อมา 30 ถ้าจะให้อยู่ที่ 1.7 เราก็ต้องหมุนให้ 1.7 ด้วย ต่อมา 60 125 มองเห็นไหมเอ่ย น่าจะมองไม่ทันนะครับ เป็นที่ frame rate ของกล้องนะ กดให้ดูอีกทีหนึ่ง250แล้วก็500นะครับ speed ทำงาน ทุก speed แล้วก็รูรับแสงก็หมุนได้ smooth ปกติ นะครับ แบบนี้นะ อ่ะ ตัวกล้องไม่มีอะไรมากเลย ต่อมา ปุ่มข้างล่างเป็นปุ่ม กอฟิล์ม กดตรงนี้ มันก็จะฟรีแต่ถ้าปล่อยมันก็จะล็อกเห็นไหมเอ่ย เวลากอฟิล์มเราต้องกดค้างไว้นะครับแล้วก็ ยก แกนขึ้นนิดนึงแบบนี้ แล้วก็หมุนกอกดค้างนะไม่ต้องถ้าปล่อย มันก็จะเด้งออกทันทีนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ manual ล้วนๆเนาะ เท่านี้เอง อันนี้ตอนปิดก็ ต่อมา มาที่นับฟิล์มกัน ตัวนี้แหวนตัวเลขนับฟิล์มเนี่ยจะถึง72นะครับก็เป็น half frame เนาะ จะขึ้นไปทีละ2 1 2 3 4 เห็นไหมเลข4ละ5 6 7 8ก็จะมาเลข8 9 10 11 12ก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนถึง72นะ วิธี reset ก็คือเปิดฝาก็จะกลับมาที่ตัว S เหมือนเดิม ด้านหลังในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ระยะบอกนะครับเป็นเมตรกับเป็นฟุตนะตามจุด ที่ตัวเลนส์ จุดแหวนโฟกัสตัวเนี้ย สมมุติเรา mark ที่รูปคน เราก็มาดูระยะอยู่ที่1เมตร3เมตร5เมตร infinity ก็จะประมาณนี้ โอเคเนาะกับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ISO อยู่ด้านล่างนะแจ้งไปแล้วสุดที่400วิธีการปรับ ให้ดูดีๆนะครับ ไม่ต้องไปรีบกับ การใช้งานเนาะหรือถ้าอยากจะ แมนนวลเองโดยที่เราไม่ต้องไปดูไอ้ว่าแสงตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราแม่นในกฎของ Sunny 16 เราก็ ปรับทิ้งไว้เลย แบบนี้ ถ่ายกลางแดดก็ speed 1:500 f8 f11 ประมาณนี้เข้าแน่นอน นะครับ เดินตามนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ Canon DEMI S ตัวนี้เป็น Half Frame ที่พี่เหน่งว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ กับการใช้งานเนาะเพราะว่าเราปรับ manual ได้ทั้ง รูรับแสงแล้วก็ speed shutter แล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ 1.7 ด้วย ถ่ายในที่มืดๆแน่นอนได้แน่นอนนะครับ ตัว soft ตัวนี้มันเป็นเกลียวนะหมุนออกได้นะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวก่อนส่ง พี่เหน่งจะทำความสะอาดเช็ดแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้กับทางเจ้าของอีกทีหนึ่งเนาะ